เผื่อมีคนสงสัยนะครับ ไม่สงสัยรู้แล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับ แกนกระเดื่องนะครับ หรือแล้วแต่จะเรียกนะครับ คือมันสอดเข้าไปเนี่ย ในกระเดื่องเนี่ยในฝาสูบนะครับ เคยสังเกตหรือเปล่าว่ามัน มีด้านที่ สึกหรอ นี่นะครับ ด้านสึกหรอเสียดสีจะเป็นเงาๆนะครับ คือมีรอยเสียดสีนี่แหละ กับอีกด้านหนึ่ง ที่ไม่มีนะครับ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่า แคมนะครับอยู่ลักษณะนี้ แคมมันดันขึ้นนะครับ เวลาเปิดแคมดันขึ้น แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นวาล์วมันก็จะกดให้ วาล์วยุบลงไป ซึ่งทั้งสอง อาการเนี้ย มันจะทำให้ กระเดื่องวาล์วเนี่ย มีแรงเบียด ขึ้นนะครับ แรงเบียดขึ้น ก็ทำให้มันมา เสียดสีกับตัวนี้นะครับ จึงเกิดรอย เวลาใส่เข้าไปนะครับ กลับทางนะครับ ให้รอยสึกอยู่ด้านบนนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะ ช่วย ให้มันฟิตขึ้นนิดนึง ถ้าเรา ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ